คัมภีร์วิถีเซียน ภาคแดนเซียน ตอนที่144 บุตรสาวที่หายไปของเจ้าเกาะ ทุกท่านไม่จำเป็นต้องมากมานยารยาททั้งหมดนั่งลงเถอะ บุรุษวัยกลางคนโบกมือแม้ว่าสีหน้าจะสงบราบเรียบราวกับสายน้ำแต่ส่วนลึกในแววตายังคงมีร่องรอยความกังวลที่ผู้อื่นไม่สามารถตรวจจับได้โดยง่าย เมื่อได้ยินดังนี้พวกหานลี่จึงโค้งคำนับคราหนึ่งแล้วทยอยนั่งลงทีละคน ข้าก็ไม่ขอกล่าวอันใดอ้อมค้อมไร้สารคนที่ข้าต้องขอให้ทุกท่านช่วยตามหาในครั้งนี้ก็คืออวิฉิงบุตรสาวของข้านางและสหายหลายคนพลันหายตัวไปเมื่อ2 วันก่อนนี่คือเบาะแสบางส่วนที่ข้าค้นพบหลังจากที่นางหายตัวไปแล้วขอเพียงทุกท่านตามหาบุตรสาวข้าจนพบข้าย่อมต้องสมนาคุณให้อย่างงามแน่นอน ลู่จวินเอ่ยเข้าประเด็นโดยไม่อ้อมค้อมพร้อมกับสะบัดแขนเสื้อคลุมคราหนึ่งแผ่นหยก10 กว่าแผ่นบินออกไปตกลงบนโต๊ะน้ำชาที่อยู่ด้านข้างของทุกคน หานลี่หยิบแผ่นหยกมาแนบไว้บนหน้าผากแผ่ปราณรับรู้เข้าไปด้านในแผ่นหยกเริ่มฉายภาพของลู่อวิฉิงผู้นั้น นางเป็นสตรีสาวเยาว์วัยอายุประมาณ 18-19 ปีผู้หนึ่งใบหน้างดงามราวกับภาพวาดสวมชุดสีขาวราวกับหิมะ หานลี่ใจเต้นแรงลู่อวิฉิงผู้เป็นบุตรสาวของเจ้าเกาะผู้นี้ใยมิใช่สตรีชุดขาวผู้นั้นที่ตนเองเคยพบในร้านพันโอสถเมื่อไม่นานมานี้ ถัดจากภาพของสตรีนางนี้ยังมีภาพของผู้คนอีกหลายคน คนเหล่านี้คือคนที่หายตัวไปพร้อมกับลู่อวิฉิงด้านข้างภาพยังมีการระบุรายละเอียดและสถานะของแต่ละคนเอาไว้ หนึ่งในคนเหล่านั้นก็คือบุรุษหนุ่มในชุดคลุมสีน้ำเงินที่อยู่ข้างกายสตรีสาวผู้นี้ในวันนั้นซึ่งมีนามว่าฟางเหลิง คนผู้นี้เป็นนักหลอมโอสถระดับมนุษย์ผู้หนึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นศิษย์ของนักหลอมโอสถระดับปฐพีที่มีชื่อเสียงไม่ต่ำต้อยผู้หนึ่งในทะเลวายุทมินอีกด้วย สำหรับคนอื่นอีกหลายคนก็เป็นผู้คุ้มกันของลู่อวิฉิง คนเหล่านี้ออกจากเกาะวายุทมินไปเมื่อ 2-3 วันก่อนโดยการใช้วงเวทเคลื่อนย้ายหลังจากนั้นก็ไม่มีผู้ใดทราบร่องรอยที่ชัดเจนของคนเหล่านี้แล้ว ข้อมูลต่อจากนั้นก็คือสถานที่บางแห่งที่ลู่อวิฉิงผู้นั้นอาจเดินทางไปข้อมูลมีไม่มากนักหานลี่จึงอ่านจบอย่างรวดเร็วในดวงตาฉายแววครุ่นคิดสายหนึ่ง ท่านเจ้าเกาะคุณหนูอวิฉิงหายตัวไปอย่างกระทันหันเช่นนี้ท่านพอมีเบาะแสหรือข้อสันนิษฐานใดหรือไม่ครั้งนี้ผู้ที่เอ่ยปากก่อนก็คือบุรุษร่างสูงใหญ่กำยำหนึ่งในกลุ่ม3คนนั้น เมื่อคำพูดเหล่านี้เปล่งออกมาสายตาของคนทั้งหมดก็จับจ้องมองไปยังบุรุษผู้นั้นเป็นจุดเดียวหานลี่เองก็จ้องมองไปด้วยเช่นกันตามคำบอกเล่าของกวนหยงสามคนนี้มาจากสถานที่แห่งหนึ่งที่เรียกว่าเกาะเซาซานในแถบทะเลวายุทมินทั้งสามเรียกตัวเองว่าสามปีศาจแห่งเซาซาน ไม่มีผู้ใดรู้จักชื่อที่แท้จริงของคนทั้งสามสำหรับบุคคลภายนอกทั้งสามคนต่างเรียกตัวเองว่าปีศาจใหญ่ปีศาจสองและปีศาจสามบุรุษร่างกำยำผู้นั้นก็คือปีศาจใหญ่ในเหล่าปีศาจทั้งสาม สามปีศาจแห่งเซาซานล้วนเป็นเซียนพเนจรเช่นเดียวกันคนทั้งสามลงมือทำงานร่วมกันไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งแน่นอนทั้งยังมีพฤติกรรมป่าเถื่อนไร้เหตุผล ดังนั้นคนทั้งสามจึงค่อนข้างมีชื่อเสียงไม่น้อยในน่านน้ำทะเลวายุทมินน้อยคนนักที่กล้ายั่วยุล่วงเกินคนทั้งสาม แววตาของลู่จวินมีร่องรอยความโศกเศร้าสายหนึ่งว่าผ่านจากนั้นจึงกลับมาเป็นปกติอีกครั้งก่อนเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเนิบช้า ลู่โม่บุตรชายของข้าได้ออกไปจากเกาะเมื่อหลายปีก่อนหลังจากนั้นก็ไม่หวนกลับมาอีกเลยตะเกียงแก่นดวงจิตในจวนก็มืดดับลงไปแล้วจนถึงบัดนี้ก็ยังสืบหาไม่พบว่าเป็นฝีมือของผู้ใด อวิฉิงมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับพี่ใหญ่ของนางมาโดยตลอดนางจึงต้องการออกไปสืบหาสาเหตุการตายของลูกโม่มาตลอด2 ปีที่ผ่านมาเพียงแต่ถูกฆ่ายับยั้งเอาไว้การหายตัวไปอย่างกระทันหันของนางในครั้งนี้อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็เป็นได้ หลังจากได้ยินเช่นนี้ทุกคนในห้องโถงต่างมีสีหน้าที่แตกต่างกันและเงียบงันกันไปชั่วขณะ แววตาของหานลี่กระพริบวาบขึ้นเล็กน้อยในใจอดหวนคิดถึงการสนทนากันระหว่างลู่อวิฉิงและฟางเหลิงผู้นั้นที่ร้านพันโอสถในวันนั้นไม่ได้เรื่องที่สนทนากันล้วนมีส่วนเกี่ยวข้องกับพี่ใหญ่ของนางจริงๆปีศาจใหญ่สบตากับอีกสองคนครู่หนึ่งก่อนเอ่ยขึ้นอีกครั้ง ถ้าเป็นเช่นนี้ไม่ทราบว่าท่านเจ้าเกาะสามารถคัดลอกข้อมูลของคุณชายลู่โม่ให้แก่พวกเราสักหน่อยได้หรือไม่น่าจะเป็นประโยชน์ในการตามหาคุณหนูอวิฉิงอยู่ไม่น้อย ลู่จวินพยักหน้าที่ท่านกล่าวมาก็มีเหตุผล ขณะที่เอ่ยวาจาลู่จวินก็หยิบแผ่นหยกชิ้นหนึ่งออกมาจากนั้นจึงหยิบแผ่นหยกว่างเปล่าออกมาอีก10 กว่าชิ้นและคัดลอกข้อมูลลงไปอย่างรวดเร็วจากนั้นจึงมอบให้พวกหานลี่ทั้งหลายคนละ1แผ่น หานลี่แผ่ปราณรับรู้เข้าไปในแผ่นหยกภายในนั้นมีข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับลู่โม่ที่ยังไม่ได้มีการเรียบเรียงอย่างเป็นระเบียบจึงค่อนข้างสับสนยุ่งเหยิงอยู่บ้าง เอ๊ะเมื่อหานลี่มองเห็นข้อมูลบางอย่างในแผ่นหยกร่องรอยของความประหลาดใจสายหนึ่งก็อดแวบขึ้นมาในใจไม่ได้นั่นเป็นภาพหน้ากากศีรษะพยัคฆ์สีน้ำเงินใบหนึ่งแต่ก็มองเห็นไม่ค่อยชัดเจนเท่าใดนัก หน้ากากนี้คล้ายคลึงกับหน้ากากของสมาชิกแห่งพันธมิตรอนิจจังเป็นอย่างยิ่ง อีกทั้งหานลี่ดูแล้วยังค่อนข้างคุ้นเคยอยู่ไม่น้อย นี่คือมังกร16หานลี่ขบคิดไปมาอยู่ในใจพลันหวนนึกถึงมังกร16ที่เคยทำงานร่วมกันในภารกิจเกาะพระจันทร์แดงเมื่อตอนนั้นหน้ากากของคนผู้นั้นก็เป็นศีรษะพยัคฆ์สีน้ำเงินเช่นกัน หรือว่าลู่โม่ผู้นี้ก็คือมังกร16หานลี่คาดเดาอยู่ในใจแต่ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนัก ในเวลานี้เองเจ้าเกาะลู่จินได้โบกมืออีกครั้งแผ่นป้ายสีดำ10 กว่าชิ้นบินออกไปตกลงข้างกายของทุกคน ลู่จวินกล่าวอธิบาย นี่คือป้ายคำสั่งวายุทมินในระหว่างการปฏิบัติภารกิจนี้เกาะวายุทมินได้ติดตั้งเขตอาคมเคลื่อนย้ายไว้ในสถานที่ต่างๆพวกท่านสามารถใช้งานมันได้ตามต้องการ ทุกคนในห้องโถงล้วนมีสีหน้าดีใจและกล่าวขอบคุณขึ้นพร้อมกัน ขอบคุณมากท่านเจ้าเกาะ บนเกาะวายุทมินมีเขตอาคมเคลื่อนย้ายที่เชื่อมต่อกับเกาะต่างๆในบริเวณใกล้เคียงอยู่หลายแห่งแต่เนื่องจากเกาะเหล่านี้ล้วนตั้งอยู่ห่างไกลกันอย่างยิ่งค่าใช้จ่ายในการใช้เขตอาคมเคลื่อนย้ายจึงมีราคาสูงไม่น้อย เมื่อมีป้ายคำสั่งวายุทมินนี้ก็สามารถประหยัดศิลาวิญญาณไปได้ไม่น้อย สีหน้าของลู่จวินพลันแปรเปลี่ยนเป็นเย็นชาดุจน้ำแข็งดูแตกต่างไปจากก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิงก่อนเอ่ยถ้อยคำเน้นย้ำออกมาทีละประโยค นอกจากนี้พวกท่านทุกคนต้องไม่เปิดเผยรายละเอียดของภารกิจนี้แก่ผู้ใดทั้งสิ้นมิเช่นนั้นอย่าได้โทษว่าข้าผู้เป็นเจ้าเกาะอำมหิตไร้ปราณีในบริเวณทะเลวายุทมินแห่งนี้หากข้าต้องการสังหารผู้ใดสักคนไม่ว่าจะไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่ใดก็ตามย่อมไม่มีทางหนีรอดเงื้อมมือของข้าไปได้ ทุกคนในห้องโถงพลันมีสีหน้าแปรเปลี่ยนไปต่างรีบตกปากรับคำอย่างแข็งขัน ท่านเจ้าเกาะวางใจได้พวกเราย่อมไม่กล้าเปิดเผยออกไปแม้เพียงครึ่งคำ ใบหน้าของลู่จวินจึงค่อยกลับคืนสู่สีหน้าปกติทีละน้อย ขอเพียงมีคนสามารถพาบุตรสาวของข้ากลับมาได้อย่างปลอดภัยข้าย่อมสมนาคุณตามคำร้องขอหลังภารกิจเสร็จสิ้นของคนผู้นั้นไม่มีทางคืนคำอย่างแน่นอน ถ้าเช่นนี้พวกข้าขอเริ่มดำเนินการค้นหาเลยก็แล้วกันขอลาก่อนปีศาจใหญ่ประสานมือคำนับให้ลู่จวินคราหนึ่งก่อนเดินออกไปด้านนอกพร้อมกับปีศาจสองและปีศาจสาม หานลี่และคนอื่นต่างก็ทยอยจากไปกันทีละคนไม่นานนักในห้องโถงใหญ่ก็เหลือเพียงลู่จวินคนเดียวเท่านั้น ในเวลานี้เองร่างของบุรุษชราในชุดคลุมสีดำผู้หนึ่งพลันปรากฏขึ้นที่ด้านข้างของลู่จวินหนวดเคราผมเผ้าของคนผู้นี้ล้วนเป็นสีขาวแต่ใบหน้ากลับดูอ่อนเยาว์บอบบางราวกับทารกกลิ่นอายลมปราณบนร่างแข็งแกร่งทรงพลังที่แท้เป็นผู้มีพลังน่าเกรงขามในระดับเซียนเที่ยงแท้ขั้นกลางผู้หนึ่ง บุรุษชราในชุดคลุมสีดำเอ่ยขึ้น ลำพังคนเหล่านี้สามารถช่วยเหลืออวิฉิงให้รอดพ้นจากอันตรายได้หรือท่านเจ้าเกาะยังคงให้ข้าหรือเท่าสามไปด้วยเถิด ลู่จวินส่ายศีรษะทันทีจากนั้นจึงถอนหายใจออกมาคราหนึ่งก่อนเอ่ยขึ้น ไม่ได้เมื่อไม่นานมานี้เกาะขนนกเขียวนั่นมีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องดูเหมือนว่าอีกไม่นานคงมีความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่อันใดเกิดขึ้นในเวลานี้คนของพวกเราทั้งหมดล้วนไม่สามารถออกจากเกาะวายุทมินไปได้เรื่องของอวิฉิงทำได้เพียงมอบหมายให้คนเหล่านี้ไปจัดการเท่านั้นแล้ว ในเมื่อข้ารับปากไปแล้วว่าจะสมนาคุณให้อย่างจุใจเชื่อว่าคนเหล่านี้ย่อมต้องทุ่มเทพยายามอย่างเต็มที่เช่นกัน แต่ว่าบุรุษชราในชุดคลุมสีดำอ้าปากหมายจะเอ่ยวาจาออกมาอีกแต่กลับถูกลู่จวินยกมือห้ามไว้ เรื่องราวต่างๆล้วนมีลำดับความสำคัญก่อนหลังเรื่องของอวิฉิงในขณะนี้คงทำได้เพียงเท่านี้แล้วลู่จวินโบกมือในน้ำเสียงเผยความเหนื่อยล้าออกมาเล็กน้อย เฮ้อยายหนูอวิฉิงนี่ก็จริงๆเลยในเวลาเช่นนี้ยังวิ่งออกไปอีกบุรุษชราในชุดคลุมสีดำถอนหายใจมีท่าทีค่อนข้างประนีประนอมอยู่ไม่น้อย ลู่จวินแค่นเสียงอย่างเย็นชา ล้วนเป็นเพราะเมื่อก่อนนี้ข้าตามใจนางมากเกินไปนางถึงได้หุนหันพลันแล่นกระทำการตามอำเภอใจเช่นนี้หลังจากนางกลับมาในครั้งนี้ข้าย่อมต้องอบรมสั่งสอนนางให้ดีๆเสียบ้างแล้ว บุรุษชราในชุดคลุมสีดำส่ายศีรษะ นี่ก็ไม่อาจตำหนิอวิชิงเสียทั้งหมดผ่านมาหลายปีแล้วพวกเราก็ยังไม่สามารถสืบพบสาเหตุการตายของโม่เอ๋อได้จึงไม่น่าประหลาดใจที่นางจะเป็นทุกข์ร้อนใจเช่นนี้ ลู่จวินเองก็รู้สึกกระวนกระวายใจอยู่ไม่น้อยจึงลุกขึ้นยืนเอาสองมือไพล่หลังเดินกลับไปกลับมาอยู่ในห้องโถง หลังจากเดินไปมาอยู่หลายรอบลู่จวินก็หยุดยืนนิ่งอยู่กับที่ก่อนเอ่ยขึ้น หากเรื่องที่อวิชิงหายตัวไปในเวลานี้รั่วไหลออกไปแล้วล่ะก็สิ่งที่ข้าเป็นกังวลมากที่สุดก็คือนางอาจเปิดเผยตัวตนของตัวเองออกไปโดยไม่ระมัดระวังแล้วตกไปอยู่ในเงื้อมือของคนเหล่านั้นบนเกาะขนนกเขียวหากเป็นเช่นนั้นก็ยุ่งยากมากแล้ว บุรุษชราในชุดคลุมสีดำขมวดคิ้วเล็กน้อยแต่ก็ยังคงเอ่ยวาจาเช่นนี้ออกมา แม้ว่าอวิชิงจะอ่อนประสบการณ์ไปสักหน่อยแต่ก็ไม่ใช่คนผลีผลามบุ่มบ่ามนอกจากนี้บนร่างนางยังมีสมบัติวิเศษคู่กายอยู่ด้วย ดังนั้นน่าจะไม่มีเรื่องใดเกิดขึ้น ลู่จวินเอ่ยขึ้นช้าๆหวังว่าเป็นข้าที่กังวลมากเกินไป หานลี่และคนอื่นๆออกมาจากจวนเจ้าเกาะอย่างแปลกประหลาดคนทั้งหมดล้วนมุ่งหน้าไปยังจุดหมายปลายทางเดียวกันตลอดเส้นทางล้วนเงียบงันไม่มีผู้ใดเอ่ยวาจาออกมาแม้แต่คนเดียว ครู่ต่อมาทุกคนก็ทิ้งตัวลงที่หน้าอาคารขนาดใหญ่ทรงสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแห่งหนึ่งที่ก่อสร้างด้วยอิฐสีเขียวทั้งหลังที่อยู่ภายในเมือง ที่ชั้นหนึ่งของห้องโถงหลักมีวงเวทเคลื่อนย้ายขนาดใหญ่เล็ก10 กว่าวงตั้งอยู่ทั้งหมดต่างเปล่งแสงสว่างเรื่อเรืองออกมาวงเวทแต่ละวงต่างมีจุดหมายปลายทางกำกับไว้ซึ่งเป็นเกาะ10 กว่าแห่งในบริเวณใกล้เคียงกับเกาะวายุทมิละ เมื่อเห็นเช่นนี้หานลี่ก็เลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย หานลี่มาอยู่ที่เกาะวายุทมินได้หลายวันแล้วในช่วงหลายวันนี้นอกจากจัดการกับเรื่องราวต่างๆและเสริมศักยภาพให้กับตนเองแล้วยังได้ตรวจสอบสถานการณ์บนเกาะวายุทมินและน่านน้ำในบริเวณใกล้เคียงโดยรอบอีกด้วย บรรดาเกาะที่ทำเครื่องหมายไว้ที่วงเวทเคลื่อนย้ายเหล่านั้นแท้จริงแล้วล้วนถือเป็นเขตอิทธิพลของเกาะวายุทมินทั้งสิ้น หมู่เกาะวายุทมินเหล่านี้ตั้งอยู่ใจกลางทะเลวายุทมินเป็นเกาะที่ทรงพลังน่าเกรงขามอย่างยิ่งขอบเขตอิทธิพลไม่เพียงแต่มีอยู่บนหมู่เกาะวายุทมินเท่านั้นแต่ยังแผ่อิทธิพลไปที่เกาะขนาดเล็กอื่นๆที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงในรูปแบบของการเป็นพันธมิตรต่อกันอีกด้วยซึ่งแตกต่างจากเกาะเล็กๆที่อยู่ห่างไกลเช่นเกาะหมอกทมินโดยสิ้นเชิง เนื่องจากเกาะวายุทมินมีเขตอาคมเคลื่อนย้ายระหว่างมิติที่เชื่อมต่อกับโลกภายนอกอีกทั้งยังตั้งอยู่ในทำเลชัยภูมิที่เหมาะสมราวกับสวรรค์ดานดานจึงมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างยิ่ง แต่ก็เป็นเพราะความเจริญรุ่งเรืองเช่นนี้เองจึงก่อให้เกิดความอิจฉาริษยาแก่หมู่เกาะต่างๆที่เป็นพันธมิตรกันในบริเวณใกล้เคียงทำให้มีขุมกำลังที่เป็นศัตรูอยู่มากมายและเกิดการสู้รบระหว่างกันมาโดยตลอด โชคดีที่ลู่จวินเจ้าเกาะวายุทมินนั้นมีพลังบำเพ็ญเซียนในระดับเซียนเที่ยงแท้ขั้นปลายแล้วจึงมีความแข็งแกร่งทรงพลังอย่างยิ่งอีกทั้งยังมีอาคันตุกะรับเชิญระดับสูงจำนวนมากอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาถึงได้ข่มขวัญกำราบขุมกำลังทั้งหมดโดยรอบเอาไว้ได้ สิ่งเหล่านี้ได้สร้างเสถียรภาพความมั่นคงให้กับเกาะวายุทมินและรักษาความสงบสุขในน่านน้ำทะเลวายุทมินไว้ได้ในระดับหนึ่ง เมื่อหานลี่ขบคิดถึงเรื่องเหล่านี้แล้วก็ส่ายศีรษะทันทีการต่อสู้ฟาดฟันกันเหล่านี้ล้วนไม่เกี่ยวข้องอันใดกับตนเองขอเพียงตามหาลู่อวีฉิงผู้นั้นจนพบตนเองก็จะออกจากทะเลวายุทมินแห่งนี้ในทันที ในขณะนี้คนอื่นอาจไม่มีเบาะแสแม้แต่น้อยเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของลู่อวีฉิงผู้นั้นแต่ตนเองกลับมีแนวทางอันเลือนรางบางอย่างอยู่ในใจแล้ว เมื่อคิดถึงเรื่องนี้มุมปากของหานลี่ก็เผยรอยยิ้มสายหนึ่งออกมาสายตากวาดมองไปทางวงเวทเคลื่อนย้ายแต่ละวงในห้องโถง ในขณะนี้ห้องโถงหลักได้ว่างเปล่าแล้วนอกจากผู้บำเพ็ญเซียนที่ควบคุมวงเวทซึ่งยืนอยู่ข้างวงเวทเคลื่อนย้ายแต่ละวงแล้วก็ไม่มีลูกค้าคนใดหลงเหลืออยู่แล้ว สายตาของหานลี่จ้องมองไปที่วงเวทเคลื่อนย้ายวงหนึ่งจากนั้นจึงเดินเข้าไป วงเวทเคลื่อนย้ายนี้เป็นข้อมูลที่ถูกกล่าวถึงในแผ่นหยกเป็นวงเวทเคลื่อนย้ายที่ลู่อวิฉิงได้ใช้งานเพื่อออกไปจากเกาะก่อนหน้านี้โดยมีจุดหมายอยู่ที่สถานที่แห่งหนึ่งที่เรียกว่าเกาะหลอมรวม หากต้องการตามหาลู่อวิฉิงผู้นั้นแน่นอนว่าย่อมต้องไปที่เกาะหลอมรวมแห่งนี้ก่อนเป็นอันดับแรกคนอื่นล้วนมีความคิดนี้เช่นเดียวกันหลังจากรีรออยู่ครู่หนึ่งล้วนคิดเดินทางไปที่นั่นกันทุกคน บุรุษชราผมขาวผู้หนึ่งที่อยู่ข้างแท่นวงเวทเคลื่อนย้ายพลันตกตะลึงเมื่อมองเห็นหานลี่และคนกลุ่มใหญ่เดินเข้ามา จึงเอ่ยถามขึ้นด้วยน้ำเสียงสุภาพนอบน้อมในทันใด ผู้อาวุโสทุกท่านต้องการใช้วงเวทเคลื่อนย้ายใช่หรือไม่ พูดจาเหลวไหลมาที่นี่หากไม่ต้องการเคลื่อนย้ายแล้วจะมาทำอันใดยังไม่รีบไปอีกข้าผู้เฒ่ากำลังรีบ ปีศาจใหญ่ตะคอกใส่ด้วยน้ำเสียงนายเชนชาพลางหยิบป้ายคำสั่งวายุทมิฬชิ้นนั้นออกมาโบกสะบัดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงรีบสาวเท้าก้าวเข้าไปในวงเวทอย่างรวดเร็ว คนอื่นต่างพากันหยิบป้ายวายุทมิฬของตนเองออกมา จากนั้นก็เข้าไปยืนอยู่ในวงเวททีละคน ขอรับขอรับหลังจากที่บุรุษชราผมขาวมองเห็นป้ายวายุทมิฬในมือของทุกคนแล้วก็ไม่กล้าชักช้ารีบตอบรับในทันทีพร้อมทั้งโบกมือร่ายเวทอย่างรวดเร็ว วงเวทเคลื่อนย้ายส่งเสียงดังวิงวิงขึ้นมาประกายแสงสีขาวสว่างพร่างพราวเปล่งแสงสว่างวาบขึ้นคราหนึ่งจากนั้นร่างของคนทั้งหมดพลันหายไปอย่างไร้ร่องรอย จบตอนที่144